สไตล์การทำงานนะของชาวราศีตุลนะครับว่าใครแต่ละคนนะครับอยู่ราศีนี้แหละบางคนอาจจะยังไม่รู้ตัวเองว่าเราทำงานเรื่องสไตล์ไหนนะครับหรือว่าใครที่แบบมีเพื่อนร่วมงานมีลูกน้องมีหัวหน้าครับเขาอยู่ราศีตุลเขาทำงานสไตล์ไหนจริงๆลึกๆแล้วที่เขาทำให้เราเห็นเนี่ยเขาจริงๆมันคือเหมือนกับ DNA ของสายเลือดในตุลของเขานั่นเองนะครับมาฟังครับเรื่องแรกครับคนราศีตุลไม่ชอบแรงกดดันนะอย่างแรกเลยนะที่มันเด่นๆนะฮะถ้ามีแรงกดดันถามว่ารับแรงกดดันได้ไหมรับได้แล้วก็รับได้ดีด้วยนะครับเพียงแต่ว่าถ้ามีแรงกดดันเยอะๆเนี่ยเขามีโอกาสที่จะแบบ พอเลยนะยกเลิกยุติหรือว่าบางคนถึงกับเปลี่ยนงานก็มีนะฮะหรือว่าแบบลาออกอะไรไปข้างหน้าเลยแต่ข้อจุดเด่นก็คือเขาสามารถจะเรียกว่าทำอะไรได้หลากหลายอย่างในเวลาเดียวกันนะครับทั้งบูทั้งบุญแสดงว่าสามารถที่จะทำงานบนโต๊ะนะครับทำงานหน้าจอและสามารถทำงานกับคนนะมากหน้าหลายตาก็ได้อีกนะครับแต่ว่าลึกๆก็เรียกว่าเป็นคนที่ ทำอะไรเนี่ย หลายอย่างในเวลาเดียวกันแล้วประสบความสำเร็จได้สูง ว่าไปก็กว่าหลายๆราศีนะครับเพราะว่าหนึ่งเป็นคนขี้เบื่อนะครับจะให้ทำอะไรอย่างเดียวบางทีมันทำได้นะและทำได้ดีด้วยแต่มันวิเบื่อพอเบื่อปุ๊บ เขาก็สามารถที่จะไปหาจ็อบพิเศษหรือว่างานที่2ทำนะครับมันก็ได้ทั้ง เขาเรียกว่าไม่เบื่อละนะฮะเพราะว่าใช้เวลาต่อวันหรือว่าต่อสัปดาห์เรียกแบ่งภาคนะฮะออกไป2งานนะครับแล้วก็ได้เงินด้วยนะฮะหรือว่าได้ connection ช่องทางการทำงานเส้นทางใหม่ๆก็ได้อีกทางหนึ่งนะครับฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าคนราศีตุลมักจะนะทำงาน มากกว่า1อย่างนะครับในเวลาเดียวกันหรือบางคนอาจจะทำงานหลายที่นะหรือว่าบางคนอาจจะบางคนหลายอาชีพก็มีนะฮะเพราะคนราศีตุลทำอะไรได้หลากหลายเรียนรู้ไวนะอันนี้คนเด่นมากเลยนะ ให้คนราศีตุลไปทำงานสักอย่างหนึ่งครับเขาจะเรียนรู้ได้คล่องไวแล้วก็รู้ว่าจุดอ่อนจุดแข็งของทีมนี้ขององค์กรนี้ของงานนี้หรือของคนแต่ละคนเนี่ยเขาอ่านนิสัยใจคอคนนี้ไวนะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะเรียกว่าอธิบายนะในสิ่งที่เขาเรียนรู้หรือว่าเห็นมาเนี่ยได้เร็วกว่าคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นคนราศีตุลก็เป็นคนที่คล่องตัวแล้วก็มักจะ ชอบถ้ามีโอกาสนะมีโอกาสจะทำธุรกิจส่วนตัวหรือเป็นนายตัวเองนะฮะเรียกออกมาทำงานตัวเองนะครับถ้ามีจังหวะหรือโอกาสได้เนี่ยเขาจะไปเลยนะเขาจะไม่ค่อยชอบอยู่ในกฎเกณฑ์สักเท่าไหร่เรียกว่าถ้ากฎเกณฑ์ต่างๆมันดูแบบเชยของตัวเองนะฮะหรือว่าแบบต้องล็อกตัวเองมากเกินนะครับห้ามทำนู่นห้ามทำนี่ต้องทำตามนี้เท่านั้นอะไรเงี้ยนะครับอยู่นานๆรู้สึกเครียดนะครับมันทำได้แต่ว่ามันจะเฉาไปเองแล้วเราก็จะรู้สึกว่าอยากจะไปทำอะไรด้วยตัวของตัวเองหรือว่ามีรายได้ของตัวเองนะครับฉะนั้นถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้แต่ว่าขอแบบรอเพาะบ่มประสบการณ์แล้วก็บางคนอาจจะต้องมีทุนบางส่วนนะฮะเอาไว้แล้วถึงจะทำนะครับและต่อมาฮะคนราศีตุลเนี่ย เป็นก็เรียกมือประสาน10ทิศนะครับ สัญลักษณ์ราศีตุลคือคันชั่งหรือตาชั่งนะครับที่ มันอยู่นะครับคอยแบกรับภาระนะฮะคำว่าคันชั่งตาชั่งไม่ใช่ว่ามีความยุติธรรมอย่างเดียวนะฮะเรียกว่าเป็นคนที่ต้องแบกนะครับบางคนก็เอานู่นเอานี่มาใส่มาใส่มาใส่นะครับแล้วมักจะเป็นคนกลางเป็นคนคอยประสานงานหรือประสานทีมต่างๆนะครับให้เข้ากันหรือเข้าขากันนะครับหรือบางคนอาจจะเป็นคนที่แบบคอยประสานเพื่อนถ้าทะเลาะกันคนราศีตุลก็จะเป็นคนที่ถูก เรียกว่านำนะเรื่องต่างๆมาเล่าให้ฟังอยู่เสมอนะครับนี่คือลักษณะคนราศีตุลและสไตล์การทำงานอีกอย่างนะครับว่าเป็นคนที่รวดเร็วว่องไวนะครับไม่ชอบการรอคอยชอบอะไรที่แบบ เร็วๆนะครับเอาว่าเขาเรียกว่าทำอะไรมีหัวคิดแล้วก็มีไอเดียนะครับค่อนข้างจะจินตนาการสูงกว่าปกติฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าคนราศีตุลมักจะทำงานประเภทแบบ ใช้ไอเดียใช้สมองใช้ปัญญามากกว่าใช้แรงนะครับและสามารถใช้เรื่องของปากวาจาในการพูดคุยในการที่จะสื่อสารให้คนหรือว่าโน้มน้าวใจคนให้เชื่อถือตัวเราได้ด้วยนะฮะและรู้วิธีอ่านใจคนแล้วก็รู้นิสัยคนที่ไวเพราะฉะนั้นเรียนรู้ในทีมนะครับได้ดีปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดีนะครับแล้วก็นอกจากเรียนรู้ได้ไวมักจะเป็นคนที่เจ้านายหรือหัวหน้านะครับ ใช้งานอยู่เสมอนะฉะนั้น ก็เหนื่อยนิดนึงเพราะว่าจะโดนใช้นู่นใช้นี่ใช้นั่นอยู่ตลอดเวลานะครับบางทีใช้ในเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับงานก็เจอนะฮะคนราศีตุลมักจะเจอแบบนี้ใช้ไปทำเรื่องส่วนตัวหน่อยก็มีหรือว่าใช้ให้ไปดูส่วนอื่นฝ่ายอื่นแผนกอื่นหรือบางทีใช้ทำงานหรือบางหน้าที่แทนหัวหน้าหรือเจ้านายหรือผู้บังคับบัญชาบางเวลาก็เจอแบบนี้อีกนะครับเห็นไหมฮะว่าเป็นคนที่คล่องตัวไวนะครับแล้วก็ แต่จะหลุดหรือว่าพลาดเล็กๆน้อยๆเป็นระยะระยะได้บ้างนะเพราะว่า เมื่อไหร่ที่คนเราเนาะทำอะไรแบบรวดเร็วว่องไวแล้วบางทีมันก็จะมีแบบความละเอียดมันก็จะหายไปบ้างนะครับฉะนั้นมันก็จะมีหลุดหลงลืมหรือว่ามีปัญหาแบบ ทำแล้วพลาดต้องกลับมาแก้ปัญหานะครับบ้างเป็นระยะระยะบ้างนะครับมันก็เป็นทั่วไปนะเป็นสิ่งที่ปกติทั่วไปของคนราศีนี้นะครับข้อดีอีกอย่างหนึ่งเป็นคนที่ คนรอบข้างมักจะมาขอเป็นที่พึ่งหรือเอาเรื่องความลับบางอย่างของคนนั้นคนนี้คนโน้นหรือของบริษัทมาเล่าให้ฟังอยู่เสมอ เพราะว่าเป็นคนที่ปิดปากได้เงียบหรือว่ารู้สึกได้เงียบนะครับแล้วก็สามารถที่จะสอนหรือแนะนำนะครับคนนี้ก็มีความทุกข์ได้ดีด้วยนะครับนี่คือเรื่องราวของชาวราศีตุลนะฮะและข้อดีอีกอย่างนึงครับคนราศีตุลเป็นคนที่ เขาเรียกว่าความทุกข์เนี่ยสลายได้ไวนะครับเมื่อไหร่ที่มีความทุกข์หรือว่ามีปัญหามีอะไรเข้ามาปุ๊บคุณจะ พยายามคิดนะครับทางแก้ทางออกนะครับอาจจะมีกังวลอะไรบ้างนะฮะแต่สักพักหนึ่งพอแบบเจอแรงกดดันอะไรเยอะหรือว่าเจอปัญหาอะไรเยอะอยู่ดีก็ ตัดคัดปั้งเลยนะแล้วก็โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากัน แก้ได้แก้ไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำอย่างอื่นก่อนนะครับคือเรียกว่าตัดไฟความทุกข์ได้ไวนะครับนี่คือคุณสมบัติที่ว่าเป็นจุดเด่นเลยนะฮะแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังข้อหนึ่งคือทำงานแล้วมันหลุดตกหล่นเล็กๆน้อยๆอยู่เสมอข้อ2คือบางทีเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนรอบข้างหรือว่าบางทีเขาเรียกว่าเหมือนกับแคนดิเดตนะฮะใครที่แบบตำแหน่งใกล้เคียงกับเราบางทีเขาก็หมั่นไส้เราเหมือนกันนะเพราะว่าเราเป็นคนที่คล่องเก่งเรียนรู้ไวหรือบางทีเจ้านายใช้อยู่ตลอดเวลาเลยนะพอเราใช้ปุ๊บมันก็กลายเป็นว่าคนก็หมั่นไส้ว่าเราเด็กนายเหรออะไรเงี้ยจริงๆแล้วเราก็ไม่ใช่แบบนั้นเลยนะจริงๆแล้วเรามีศักยภาพของเรานะครับเฉลี่ยหรือว่าพูดให้ เจ้านายชอบแบบใช้ปากในการทำงานเนี่ยไม่ค่อยเป็นนะครับแต่ว่าใช้ฝีมือใช้ศักยภาพใช้ไอเดียใช้ปัญญาในการทำงานนะครับเพราะฉะนั้นคนเขาก็เห็นศักยภาพเราก็ใช้งานเราเนี่ยจริงๆคืออารมณ์ประมาณนี้นะครับแต่คนชอบมองว่าเป็นเด็กเส้นคนชอบมองว่าไม่ยุติธรรมคนชอบมองว่าเหมือนกับเด็กนายอะไรเงี้ยนะฮะหรือบางคนเรียกว่าชอบมองว่าเราประเภทแบบ ทำอะไรเพื่อเอาหน้าอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นคนที่ถูกคนหมั่นไส้แล้วก็ถูกคนใส่ร้ายใส่ความหรือว่าเอาเราไปพูดในทางที่ไม่ดีเป็นระยะระยะบ้างแต่ว่าข้อดีบอกเลยครับว่าเป็นคนที่คัดความทุกข์กังวลนะครับหรือว่าตัดง่ายนะครับมันเหมือนกับมีพวก safety cut นะครับตัดก่อนที่ตัวเองจะช็อตนะครับเพราะฉะนั้นได้ไวก็เลยเป็นคุณสมบัติที่ดีแล้วก็รู้วิธี relax นะครับในการทำงานประมาณนั้นนะครับนี่คือเรื่องราวครับของชาวราศีตุลนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ราศีนี้ก็โอเคครับอาจจะไม่ 100% ประมาณนี้นะแต่ว่าโดยรวมนะครับให้รู้ว่าประมาณ 70-80% เขานิสัยใจคอประมาณแบบนี้กันนะครับส่วนใครที่ทำงานร่วมกับชาวราศีนี้ก็จะได้เรียนรู้นิสัยใจคอเขาออกประมาณแบบนี้เนาะ นี่ครับเรื่องราวของชาวราศีตุลในสไตล์การทำงานครับลาไปก่อนโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจเสมอครับสวัสดีครับ